สปสช.เยี่ยมชมการดำเนินงานวัดคำประมงจังหวัดสกลนครค่ะ สถานชีวาภิบาลดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นแห่งแรก ติดตามจากรายงานค่ะ
การจากไปอย่างเป็นสุข คือความหวังของผู้ป่วยที่เลือกรับการรักษาแบบประคับประคอง อโรคยาสารวัดคำประมง คืออีกหนึ่งที่พึ่งพิงทางจิตวิญญาณสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ให้พวกเขาใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีคุณภาพ
ในมุมมองของอโรคยศาสตร์เรามองว่าสถานชีวาภิบาลคือมันต้องมีชีวาภิบาล ชีวาคือชีวิตชีวาค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้เข้ามาเขาต้องมีความสุข แล้วคนทำงานก็ต้องมีความสุขด้วยนะคะ ถึงเป็นที่มาของสถานชีวาภิบาลต้นแบบค่ะ
ผู้ป่วยร้อยละเก้าสิบห้าที่เข้ารักษาที่นี่ คือผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย วิธีการรักษาคือบรรเทาความเจ็บปวดทางกายด้วยสมุนไพร พร้อมเยียวยาจิตใจด้วยกิจกรรมบำบัดที่หลากหลาย โดยไม่แบ่งแยกศาสนาและเชื้อชาติ
กิจกรรมทำวัดสวดมนต์เย็นนะ ธรรมเทศนา แล้วก็ดนตรี คืออะไรที่เป็นประโยชน์เราดึงมาใช้หมด บางคนหนักเกินไปเขาก็รับไม่ไหวนะ บางคนก็ไม่ต้องการพระสวดนะ ก็ต้องการหมอลำนะ
ที่ผ่านมามีสถานชีวาภิบาลเกิดขึ้นแล้วในหลายพื้นที่ ซึ่งในการประชุมบอร์ดสปสช.ได้มีมติให้หน่วยงานที่ผ่านเกณฑ์ประเมินจากกรมอนามัย ขึ้นทะเบียนเบิกจ่ายค่าบริการจากสปสช.ได้ โดยวัดคำประมงแห่งนี้เป็นแห่งแรกที่ผ่านการประเมิน และจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแห่งอื่นต่อไป
ท่านชลน่านศรีแก้วในฐานะประธานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติท่านก็มีนโยบายว่าเราจะต้องดูคนไข้ให้ครบนะฮะทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่ครรภ์มารดาจนถึงเชิงตะกอนนะมีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยที่ที่มีความประสงค์จะใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายเนี่ยให้ให้มีความสุขที่สุดการเอาศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยมาร่วมในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หลังจากนี้ สปสช.ตั้งเป้าว่าจะมีสถานชีวาภิบาลอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งแห่ง ให้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายและญาติได้ปลดเปลื้องความทุกข์ทางใจ เตรียมพร้อมต่อการจากไปอย่างสงบสุข พิชนิจนามเจริญ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน